กับการ์เซนโกลด์และสามหกเก้า โอเคมีคำถามไหมครับเกี่ยวกับสองตัวนี้
มีครับมี กรณีการ์เซนโกลด์กับสามหกเก้าเนี่ย คนที่ปวดเข่าเข่าไม่ดี กินคู่กันเลยได้ไหมครับ
ถ้ากรณีคนปวดเข่านะครับแนะนำสามตัวอ๋อสี่ตัวครับ จริงๆตัวหนึ่งเป็นพื้นฐานที่ทุกคนต้องกินนะครับแต่ผมไม่รู้ทุกวันนี้ทุกคนกินหรือเปล่า ใช่ถามจริงกินอยู่ไหมเนี่ย
กิน
อ่าโอเคถ้ากินอยู่ไม่พูดถึงเพราะเป็นตัว standard พื้นฐานที่ทุกคนต้องกินทุกวันแต่ถ้าวันนั้นคุณไม่กินข้าวกินน้ำคุณไม่กินผมไม่ว่าแต่ถ้าวันนี้คุณกินข้าวกินน้ำอยู่ทุกวันนี้นะครับคุณควรกินซะ นะครับ ไม่ต้องบอกเลยว่าทำอะไรบ้างไปดีท็อกนะโอเคอย่างแรกเลยถ้าเรื่องของปวดกระดูกที่อาจารย์ถามผมนะครับเราควรกินการ์เซนโกลด์ สองนะครับช่วยเสริมคือเรื่องของกระดูกนะครับควรกิน ฟีมาชาโกตัวที่สามครับ สามหกเก้า Q10 นะครับ ที่เรากินตรงนี้เพราะอะไรเพราะการ์เซนโกลด์ใบแปะก๊วยเราบอกแล้วว่า ช่วยเรื่องของยูริก ในร่างกายทุกคนมียูริกหมดนะครับจะมีมากมีน้อยถ้าเราไม่ตรวจร่างกายเราไม่รู้หรอกนะครับแต่มีหมดไหมมีทุกคนผมก็มีครับนะฮะถามว่าถ้ามีกรดยูริกปุ๊บคุณไปบำรุงข้อต่อคุณอาจจะสามหกเก้าแต่กรดยูริกคุณยังอยู่มันจะบำรุงข้อต่อได้ไหม ไม่ได้เพราะกรดยูริกมันไปเกาะตามข้อต่อ ถูกไหมฮะนั้นการดูดซึมของข้อต่อเวลาดูดซึมพวกโอเมก้าสามเข้าไปน้อยน้อยและโคตระน้อยคุณต้องสลายกรดยูริกก่อน พอกรดยูริกสลายปุ๊บถามว่าอาการปวดกระดูกหายไหมก็ไม่หายเพราะกรดยูริกเวลามันเกาะตามข้อกระดูกเนี่ย บอกได้คำเดียวว่ามันจะกัดและกิน กินเนื้อเยื่อของข้อต่อหรือเนื้อเยื่อของกระดูก ทำให้เขาเรียกกระดูกเปราะบาง มวลของกระดูกน้อยลง พอมวลของกระดูกน้อยลงอาการข้อเสื่อมข้ออักเสบคุณตามมาแน่ถ้าวันนี้คุณยังไม่ตรวจมวลของกระดูกเหมือนที่ลูกค้าเราคนหนึ่งคุณ พี่วันอ่ะชื่อจริงชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว อ่าพี่สุภศรเขาไปตรวจมวลของกระดูกมาครับมวลกระดูกน้อยมากแต่กินฟีมาชัยโกและสามหกเก้าไปมวลกระดูกกลับมาดีขึ้นรู้สึกเขาไปตรวจมาให้ทางบริษัทด้วย นะครับมีผลตรวจอยู่นะครับพอกรดยูริกสลายปุ๊บอ่ะฉันก็ต้องกินแล้ว ถามว่าคุณจะกินแคลเซียมเข้าไปเสริมเนื้อเยื่อกระดูกถามว่าต้องกินกี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนล่ะมันถึงจะเสริมสร้างได้เร็วขึ้นไม่ต้องเลย พอยูริกสลายปุ๊บนะครับคุณกินไปสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยคุณกินฟีมาไชโกที่มีมิวแคลเซียมถูกไหมครับมิวแคลเซียมโมเลกุลเล็กกว่าตัวแคลเซียมการดูดซึมจึงได้ดีกว่ามิวแคลเซียมจะเข้าไปซึมอยู่ในของเนื้อเยื่อกระดูกในโครงสร้างของกระดูกแต่แคลเซียมอยู่แค่เนื้อเยื่อกระดูกด้านหน้าดังนั้นสิ่งที่จะแข็งแกร่งควรแข็งจากภายในสู่ภายนอกไม่ใช่ภายนอกแข็งข้างในโบ นะครับรู้ความหมายนะโอเคนะครับ มิวแคลเซียมนะครับ เข้าไปช่วยทำให้โครงสร้างเนื้อเยื่อของกระดูกข้างในแข็งแรงก็ในเมื่อกรดยูริกมันกัดกินเนื้อเยื่อกระดูกข้างในแล้วข้อต่อไปแล้วเราต้องเอาฟีมาไชโกที่มีมิลค์แคลเซียมและ soy germ โปรตีนเข้มข้นเข้าไปช่วยในการสร้างให้โครงสร้างของเนื้อเยื่อกระดูกแข็งแรงก่อนพอเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อของกระดูกแข็งแรงเสร็จปุ๊บนะครับฟีมาไชโกมาดูแลแค่กระดูกไง ข้อต่อคนละส่วนกันนะครับข้อต่อเป็นกระดูกเหมือนกันแต่น้ำมันปลาของเราโอเมก้าสามหกเก้าสูตรสี่ห้าทับสิบเราเน้นเรื่องของการบำรุงข้อต่อในเมื่อกระดูกถูกกัดกร่อนข้อต่อก็ถูกกัดกร่อนเราจึงต้องกินน้ำมันจากโอเมก้าสามจากนอร์เวย์สูตรสี่ห้าทับสิบเข้าไปเพื่อบำรุงข้อต่อข้อต่อดีขึ้นเนื้อเยื่อกระดูกดีขึ้นกรดยูริกก็หายอาการปวดข้อปวดกระดูกหรือข้อเสื่อมต่างๆมันก็จะหายไปด้วยมันต้องกินเป็นชุดกินอย่างใดอย่างหนึ่งมันหายไหมไม่หายก็ค่อยยังชั่วลงแต่อยากหายถาวรหรืออยากหายจริงๆคุณต้องกินหนึ่ง สอง สามแต่ก่อนหน้านี้คุณต้องกินไฟบีท็อกก่อน นะครับถ้าขายของคนเป็นกระดูกโรคกระดูกนะ หนึ่ง สอง สามกินตามนี้แล้วบอกเขาว่ากินนี่เพราะอะไรกินนี่เพราะอะไรกินนี่เพราะอะไรและทำไมต้องกินไอ้เจ้าสารตัวนี้เราก็บอกเลยว่าเนื่องจากจุดๆๆเกิดจากอะไรบ้าง แค่นั้นเองนะครับถ้ากินนะครับกาเซนโกผมเคยบอกหลายครั้งแล้วนะครับจริงๆแล้วอยากให้กินเกินโดสการกินอาหารเสริมต้องกินเกินโดสเต็มมาตรฐานอยู่แล้วช่วงเดือนสองเดือนแรก คนที่ไม่เคยกินเลยนะครับแนะนำว่าก็วันหนึ่งสองเม็ด เดือนสองเดือนแรกนะครับพอเดือนที่สามเดือนที่สี่ก็กินวันละเม็ดก็ได้เหมือนกันฟีมาไชโกนะครับข้างกล่องระบุแค่วันละเม็ดคุณก็กินวันละสองเม็ด สามหกเก้า Q สิบ ผมบอกคุณแล้วต้องกินวันละกี่เม็ดขั้นต่ำสองเม็ด นะครับแต่คุณอยากให้บำรุงกระดูกหัวใจตับไตด้วยอย่างไรก็วันละ สามสี่ เม็ดลงทุนนิดนึงแต่สุขภาพคุณแข็งแรงมันคุ้มกว่าที่คุณต้องไปเข้าโรงพยาบาลเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ นะฮะโอเคถามว่ากินพวกนี้แล้วจะสูงขึ้นไหม ไม่เกี่ยวกันนะ มีใครถามผมกินแล้วจะสูงขึ้นไหมกินอะไรให้สูงขึ้นไม่มีนะครับไอ้นี่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ถ้ากินแล้วสูงขึ้นผมจะกินแหละ นะฮะ นะครับเวลาขายของก็อยากให้บอกลูกค้าอย่างนี้นะครับพอลูกค้าเขารู้ปุ๊บเออเขาจะได้ซื้อเราเป็นชุดๆแล้วเกิดเราบอกอย่างเดียวเขาก็ซื้ออย่างเดียว ถูกไหมฮะถ้าเกิดเราบอกหนึ่ง สอง สามกินอย่างนี้ชัวร์เป็นชุดโอเค เหมือนขายบิ๊กเบนน่ะ คุณต้องขายเป็นชุดน่ะทั้งบิ๊กเบนครีมบิ๊กเบนแคปซูลแล้วก็ยาแผนโบราณกระชายลำของผู้หญิงคุณต้องขายเฮอร์หลอกคู่กับว่านชักมดลูกถูกไหมฮะของต้องขายคู่กันหมดแหละครับอย่าขายเดียวๆอย่าลืมพ่วงฟันทองไปด้วยล่ะ ต้องกินก่อนเพราะอะไรนะครับ
เราก็อยากจะขายหลายๆอย่างแล้วแต่ลูกค้าตังค์มันไม่พอ
<laughs> จริงๆนะครับคนไทยทุกวันนี้นะ เสียมากอ่ะเสียง่ายเสียน้อยเสียยาก จริงๆครับ แต่จริงๆนะครับกลุ่มคนลูกค้าเนี่ยผมก็ยังอยากยืนยันให้ทุกท่านไปเปิดตลาดกลุ่มคนออฟฟิศนะครับ กลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มดูแลสุขภาพมาก
พวกนี้ติดแบรนด์พี่ก๊อฟแหมถ้ามียี่ห้อไม่โฆษณาไม่ออกทีวีไม่ซื้อไม่มองหรอก
ติดแบรนด์ก็จริงแต่เราเอาความรู้เราสู้กับแบรนด์สิ
ก็แต่ละคนหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยนะ
เรามีมากกว่าไง
หน้าตาสวยอย่างเงี้ยเห็นพิตตี้ก็เดินหนีแล้ว
โอเคความคิดอีกโอ้ยหลายอย่าง
เหมือนโอเมก้าสามคือเราก็พยายามขาย value ให้ได้มากที่สุดนะครับผมบอกว่าเราขายสิบคนขอให้มีหนึ่งในสิบคนกินและเขาช่วยต่อยอดเราในอนาคตเราจะหวังว่าขายสิบคนฉันต้องซื้อสิบคนไม่ใช่ขอให้มีหนึ่งในสิบคนซื้อเราก็พอนะครับการขายของเหมือนขายประกันนะครับคุณขายใครล่ะก็ขายเพื่อนขายญาติพี่น้องขายพ่อแม่คุณก่อนละ ถูกไหมฮะขายประกันขายใครก็ขายญาติพี่น้องก่อนเสร็จแล้วคุณก็ขายเพื่อนเพื่อนเสร็จขายใครก็ขายแฟนขายนู่นขายนี่ไปเรื่อย แต่เกิดเราไปขายคนเลยที่เรารู้จักถามว่าเขาเชื่อมั่นเราไหมฉันรู้จักเธอจะมาขายฉันทำไม ถูกไหมฮะเราขายญาติเราก่อนให้ญาติพี่น้องเราเพื่อนเราค่อยแตกกิ่งก้านสาขาไป หลักการขายง่ายๆครับ
ง่ายแต่ทำยาก
ก๊อฟถ้าไม่เป็นไม่ตายไม่กินหรอก
ก็คนไทยนี่ไงครับแต่ถามว่าทุกนี้คนไทยก็เริ่มดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับจริงๆเพราะอะไรเพราะสถิติการเข้าฟิตเนสสมัครฟิตเนสทุกวันนี้เยอะขึ้น เยอะขึ้นจริงๆถามว่าถ้าไม่เยอะคนไม่ดูแลสุขภาพก็ไม่เข้าฟิตเนสกันหรอกทุกนี้
แต่โปรโมชั่นมันก็กระหน่ำซัมเมอร์เซลก๊อฟลองเล่นทีก็แผลแผล
อืม ถูกนะครับอ่ะเรียบร้อยมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจับรางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมงานก่อน นะครับ
กล่องยังไม่มาเลย
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขอกล่องผู้เข้าร่วมงานข้างล่างด้วยนะครับขอเชิญกล่องนะครับ เดี๋ยวขอกล่องผู้เข้าร่วมงานด้วยนะจ๊ะ นะครับ อ่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมไม่มีเนาะ ครับ จับก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ค่อยไปเบรกกันนะครับ โอ้นี้สามโมงครึ่งแล้ว อย่าลืมนะจ๊ะวันนี้ซื้ออาร์ติโชกก็ได้กล่องไปเลยนะ อ่าผู้เข้าร่วมงาน ผู้เข้าร่วมงานใช่ไหม โอเค เสียงอะไรล่ะครับเกิดอะไรขึ้น มือถือจากจีนไหมเนี่ยเสียงเงี้ย
มีออเดอร์เข้ามาต้องสองหมื่นอะไรเงี้ย
จริงๆนะถามว่าทุกวันนี้มีใครทำนามบัตรบ้างปะเนี่ย คุณรู้ไหมประกันอ่ะเวลาผมสอนเขาให้เขาขายของนะเซลล์อ่ะผมบอกไงป่ะคุณทำนามบัตรสิร้อยหนึ่งทำร้อยใบแค่ไม่กี่บาทเองถามว่าคุณเสียเงินแค่ไม่กี่ร้อยอ่ะแต่ร้อยใบที่คุณแจกไปถ้าวันนี้เขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมานึกถึงคุณอ่ะคุณได้มากกว่าร้อยกลับมานะ อืมแต่คนเราไม่ค่อยทำนามบัตรไง
ถ้ามีทำใบส่งไป
ไม่นามบัตรอย่าไปเสียดายมันครับแล้วถามว่าถ้าสักวันหนึ่งอ่ะสมมติเขาป่วยอ่ะ เขาป่วยขึ้นมานะครับเขาโทรหาเรานะเออฉันกินนี่ได้ไหมเธอมีนี่ขายไหมจริงๆครับคุณแจกไปเถอะแจกเขาอย่าเพิ่งไม่หวังว่าเขาโทรกลับมาแจกไปสักร้อยใบสามร้อยใบสี่ร้อยใบแจกไป น้องๆที่ขายประกันน่ะที่ผมไป train มาผมบอกน้องแจกไปเลยบัตรไม่กี่บาทใบกี่สลึงเองแจกไปเดี๋ยวกลับมาปุ๊บมูลค่ามากกว่าของที่คุณซื้อจ่ายไปอีก เหมือนกันเราขายอาหารเสริมอ่ะคุณไปเจอใครเพื่อนใครคุยใครเอาไปแจกเลย และเขียนไปเลยว่า จำหน่ายอาหารเสริมโดยผู้เชี่ยวชาญจากเกเตอร์ฟาร์มาอะไรก็ว่าไปกันนะ ผิดไหมไม่ผิดหรอกเราเป็นสมาชิกเนเจอร์โนวา ถูกไหมครับแล้ววันหนึ่งเขานึกถึงคุณไง ถูกไหมครับก็ดีกว่าคุณไม่แจกอะไรเลยไปเดินขายเดินขายถามว่าไปเดินขายแล้วไงอ่ะบางคนขายของเสร็จไม่มีนามบัตรให้ด้วย ถูกไหมครับนะฝากไว้นะครับแล้วเบอร์มือถือว่ามันเปลี่ยนบ่อยนะ อืม อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ควรทำนะครับเพราะมันช่วยเราเปิดตลาดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก่อนขายเราต้องกินก่อนนะไม่ใช่ไม่กินเลยคนที่กินของก่อนแล้วไปขายเนี่ยจะ present ของได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยกินนะครับและคนที่ซื้อเขาจะรู้เลยว่า you เคยกินมาหรือเปล่า ขายของอะไรต้องดูสภาพตัวด้วยนะพูดกันตรง เจ็บป่วยเดินกระดูกแกะแกะแกะไปขายฟีมาชายโกใครจะซื้อไหมไม่ซื้อ อ้วนแปดสิบเก้าสิบไปขายกาแฟเซนแน่ใครจะซื้อไหมไม่ซื้อ ตีนกาเต็มหน้าเลยไปขาย Q สิบ ซื้อไหมไม่ซื้อ ถูกนะครับ ต้องเป๊ะไว้ก่อนสังเกตไหมพิธีกรรายการของทางพวกเคเบิลขายพวกเครื่องสำอางอ่ะหน้าเป๊ะทุกคนเลย
และนิ้วข้างหลังนี้เอานิ้วลอยไปไว้ตรงไหนอะ
เราขายอย่างอื่นดิพับเก็บไปเลย พับเก็บไปเลย แต่ผมเชื่อนะครับสมาชิกหลายท่านเนี่ยเวลากินอาหารเสริมก็กินอยู่อย่างหนึ่งก่อนนะ คงไม่กินอะไรหลากหลายหรอกเราก็กินในสิ่งที่เราคิดว่ากินแล้วไม่เห็นผลจริงๆอ่ะเราไปคุยได้การคุยกับคนที่เคยกินเนี่ยความรู้สึกมันออกมาจากใจนะเวลาเราบอกขายของอะนะครับ ถามว่าผมกินทุกตัวไหมของโนวา ก็ไม่นะแต่อาศัยพูดบ่อยๆไง อ่ะโอเคนะครับ